สำหรับคลิปนี้นะครับก็เราจะมาตอบคำถามแล้วก็ มีข่าวประกาศของทาง Pi Network นะครับ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งนะครับที่จะแนะนำก็คือการ ขอเปลี่ยนชื่อเนาะ ขอเปลี่ยนชื่อ หลายๆคนก็ถามกันเข้ามาการขอเปลี่ยนชื่อนะครับ ก็อย่างนี้นะครับคือ เวลาที่หลายๆท่านสมัครเข้ามา พอเวลาเราสมัครเข้ามาเนี่ย ชื่อของเราเนี่ย ต้องตรงตามเอกสารยืนยันตัวตน หลายท่านอาจจะสมัครผ่าน เบอร์โทรศัพท์มือถือหรือสมัครผ่านFB ก็แล้วแต่เนาะ FB แอปฟ้านะ Facebook อะไรก็แล้วแต่ แต่พอมันเข้ามาแล้วชื่อเรามันไม่ตรงนะครับ พอชื่อไม่ตรงท่านไปตรงไหนรู้ไหมครับท่านไปที่ตรงนี้นะครับ ภายใน14วันนะครับที่ท่านสมัครสมาชิกคลิกขุนภายใน14วันอันนี้ย้ำกันนะทำตามเลยนะครับไปตรงนี้นะ แล้วก็คลิกตรงนี้ คลิกแล้วก็มาที่โปรไฟล์ของท่านหรือข้อมูลส่วนตัวของท่านนั่นแหละ เข้าไป มันจะอยู่ในหน้านี้นะมันจะอยู่ในหน้านี้ มันจะอยู่ในหน้านี้ท่านก็แก้ไขข้อมูลของท่านแล้วก็อัปเดต ไปได้เลยนะครับ พออัปเดตปุ๊บท่านก็อัปเดตเสร็จแล้วปุ๊บ ท่านก็ไปยืนยัน KYC เอกสารข้อมูลตรงกันก็ผ่าน แต่สำหรับหลายๆท่านที่เลย14วันไปแล้วนะ ท่านผ่าน14วันไปแล้ว การขอแก้ไข ทีนี้ท่านต้องไปที่ตรงนี้นะครับที่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยนะไปที่นี่นะครับ ไปที่นี่นะคลิกหนึ่งครั้งแล้วก็มาที่ support ตรงนี้นะครับนี่นะครับภาษาอังกฤษ ภาษาไทยผมจำไม่ได้ว่า อะไร นะครับตรงนี้นะคลิกเข้าไป support เข้ามา ปุ๊บเขาจะได้ไปที่หน้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับเว็บเบราว์เซอร์นี่ครับเว็บเบราว์เซอร์ก็มาที่ตรงนี้นะ ก็เลื่อนมาเลยนะครับ พอเลื่อนมาตรงนี้ท่านคลิกตรงนี้ก็ได้นะคลิกตรงนี้ก็ได้นะ คลิกตรงนี้ก็หาเนี่ย account setting account setting นะปุ๊บคลิกเข้ามา แล้วก็เลื่อนเนี่ยมันจะมี กรอกข้อมูลตรงนี้นะครับแล้วก็ ขอเปลี่ยน หรือถ้าไม่กรอกตรงนี้ก็ตรงนี้ก็ได้นะ ผมอยู่หน้านี้นะเลื่อนขึ้นมา เลื่อนนะเลื่อน account นี่ account เห็นไหมครับ account setting KYC email account setting email เนี่ยนะ account setting คลิกเข้าไป มันก็จะเด้งไปเมื่อกี้เหมือนเดิมนะนี่ครับเห็นไหมครับ ถ้าผมไปไวท่านก็คลิกค้างไว้นะ หยุดไว้หยุดไว้ หยุดไว้แล้วค่อยๆดูค่อยๆทำตาม นะครับ ข้างบนอันแรกตรงนี้นะผมแนะนำแต่เริ่มต้นดีกว่า แนะนำตั้งแต่เริ่มต้นอันนี้ผมแค่แนะนำนะผมยังไม่มีประสบการณ์ในการขอเปลี่ยนนะครับ ท่านไปเปลี่ยนแล้วเป็นยังไงก็ มาคอมเมนต์บอกต่อกันบ้างนะครับบอกต่อกันจะได้รู้นะ การขอเปลี่ยนชื่อปัจจุบันนี่นะครับ การขอเปลี่ยนชื่อในปัจจุบันถ้าท่านเลย14วันมาแล้วเนี่ยขอเปลี่ยนเนี่ย ท่านต้องจ่าย 20% 20% ของ Pi นะครับก็คือถ้าสมมุติว่า Pi 100เหรียญโอนเข้ากับถูกโอนเข้ากระเป๋า100เหรียญนะครับถูกโอนเข้ากระเป๋า มันจะมี3ช่องปกติมันมี3ช่องใช่ไหมครับที่อยู่ตรง Mainnet ที่อยู่ตรง Mainnet มี3ช่องก็จะมี1 2 3ที่อยู่ตรง Mainnet ผมให้ดูตรง Mainnet นะครับเดี๋ยวแป๊บนึง ผม ออกจากตรงนี้ลงมาที่นี่ ไปที่ Mainnet ไปที่ Mainnet เห็นไหมครับ Mainnet เนี่ยนี่ Mainnet ตรงนี้มันจะมี3ช่อง แล้วมันจะเพิ่มมาอีก1ก็คือมันจะถูกหัก 20% นะครับ หัก 20% ขอเปลี่ยนชื่อปัจจุบัน นะครับ ข้างบนนี้เป็นอีเมลที่เราสมัครขุดนะครับ เป็น username ตัวนี้เป็น username username คือตัวไหน username คือตัวนี้นะครับ username เราเดี๋ยวให้ดู มาที่ profile นะ profile นี่คือ username เห็นไหมครับเนี่ย username ที่ผมชี้อยู่นะ username นะ username ส่วนตัวนี้เป็นประเทศนะก็ Thailand ตัวนี้เป็นประเทศ Thailand ตรงนี้นะครับอันนี้ username อีเมลเราที่เราสมัครขุดเรายืนยันไปแล้ว username อันนี้คือประเทศนะครับประเทศ อันนี้คือเราสมัครขุดนะครับเมื่อไหร่นะครับสมัครขุดตอนที่เริ่มสมัครขุดเนี่ยนะครับก็ประมาณก็ได้นะก็พิมพ์เดือนไป พิมพ์ภาษาไทยก็ได้นะครับพิมพ์ภาษาไทยก็ได้นะครับ ดอกจันหมายถึงอะไรดอกจันที่เป็นแดงๆหมายถึงว่าเราต้องกรอกข้อมูลตรงนี้ภาษาไทยก็ได้นะ ส่วนอันนี้ก็คือระบบนะครับที่เราขุดนะครับมือถือของเราเราใช้ระบบอะไร นี่เห็นไหมเขามี iOS มี iOS กับอะไร กับ iOS กับ Android 2 ระบบนะครับ นี่นะ ทีนี้มาในส่วนของตรงนี้นะ ส่วนตรงนี้เปลี่ยนชื่อเราก็เรียกตัวที่1นะเปลี่ยนชื่อ นะครับ name name คือชื่อถ้าเปลี่ยน username ก็ตัวที่2นะครับ เปลี่ยน password เปลี่ยนโทรศัพท์มือถือ ทั้งหมดที่ผมแนะนำนี่คือผมยังไม่เคยลองนะผมยังไม่เคยทำเพราะว่าผมไม่ได้มีปัญหาแต่มีหลายท่านถามผมมาก็คือว่าจะทำยังไงนะครับผมก็เลยแนะนำว่าลิงก์มาจากแอปขุดแล้วก็มาที่ตรงนี้ นะครับ ท่านก็ไปลองเปลี่ยน ส่วนตรงนี้ข้อมูลตรงนี้ก็คือรายละเอียด เราก็พิมพ์รายละเอียดเลยเหตุผลอะไร เราก็ระบุไปเลยว่าสมมติว่า ชื่อกับเอกสารยืนยันตัวตนไม่ตรงกันนะครับ ก็ขอเปลี่ยนชื่อเพราะ ขอเปลี่ยนชื่อเพราะชื่อกับเอกสารสมัครขุดไม่ตรงกัน หรือท่านก็อธิบายไประบุภาษาไทยได้เลยนะ พิมพ์ภาษาไทยได้เลย ส่วนตรงนี้ ท่านก็ไป ก็คือแคปหน้าจอข้อมูลของท่านไอ้ตรงนั้นน่ะไอ้ตรงที่เป็น หน้าโปรไฟล์ของท่าน เพิ่มเข้ามานะครับ หน้าที่เป็นโปรไฟล์นะโปรไฟล์คือหน้าไหนหน้านี้นะ นี่นะครับให้เห็นชื่อของท่านทั้งหมดเนี่ย ท่านก็แคปเข้าไปนะครับ แคปเข้าไปแล้วก็ browse เอารูปภาพมาวางตรงนี้แล้วก็ส่งไป หลังจากส่งไปเสร็จแล้วปุ๊บท่านเข้ามาเช็คที่ตรงนี้นะครับมาเช็คที่ตรงนี้ นี่มาเช็คที่โปรไฟล์ของท่านนี่แหละ มันขึ้นให้อัปเดตหรือให้แก้ไขยังไงบ้าง ไหมยังไงบ้างไหมตรงนี้ผมยังไม่มีข้อมูลนะ ยังไม่มีข้อมูล นะครับให้ขอเปลี่ยนชื่อก่อนให้ขอเปลี่ยนชื่อก่อน KYC หรือถ้าบางท่านส่ง KYC ไปแล้วชื่อผิดไม่ตรงกันก็ยื่นเรื่องไปอย่างที่ผมแนะนำเมื่อกี้นะยื่นเรื่องไป แล้วเข้ามาเช็คดูในนี้นะในโปรไฟล์แล้วก็อัปเดต จากนั้นก็ ไปส่งKYC ใหม่อีกรอบหนึ่ง นะครับ วิธีการก็ประมาณนี้นะเป็นท่านลองทำดู นะครับได้ผลอะไรยังไงผ่านไม่ผ่านยังไงเนี่ยแจ้งเข้ามาผมหน่อยคอมเมนต์ผมด้วยนะ คอมเมนต์ผมมาด้วยนะครับ ท่านที่ทำตามแล้วผ่าน ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับแล้วกดติดตามผมด้วยมีข้อมูลข่าวสารผมจะแจ้งให้ท่านได้รับรู้รับทราบ ไปต่อครับ ผมแจ้งแล้วเนาะก็คือว่าตอนนี้ถ้าจะขอเปลี่ยนชื่อนะครับปัจจุบันนี้นะ Pi ถ้าจะขอเปลี่ยนชื่อเราต้องจ่าย 20% 20% มันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ มาอยู่ตรง Mainnet มาอยู่ตรงด้านหลังตรงนี้นะมันจะมี 1 2 3 4 4 คือเปอร์เซ็นต์4คือที่เราจ่าย 20% ค่าเปลี่ยนชื่อนะครับ สมมติว่าเหรียญผมยกตัวอย่างนะถ้าผมขอเปลี่ยนชื่อแล้วเหรียญผมตรงนี้ เหรียญตรงนี้อาจจะเป็น100นะ100ถูกโอนเข้ากระเป๋าผม ปุ๊บ ในกระเป๋าผมจะมี80เหรียญ อีก20เหรียญจะถูกล็อกไว้ตรงนี้ถูกหักไว้ตรงนี้ ตอนนี้เขาคิด 20% นะครับในการเปลี่ยนชื่อ 20% ของเหรียญทั้งหมดที่ท่านได้รับ ก็คือโอนเข้ากระเป๋านั่นแหละนะครับเหรียญที่โอนเข้ากระเป๋าไม่นับรวมพวกนี้นะ ไม่นับรวมพวกนี้เขานับแค่นี้ 20% นะครับ ทีนี้มีประกาศล่าสุดนะครับของทาง Pi Network ประกาศออกมาว่า เพิ่งล่าสุดแล้วครับสดๆร้อนๆเลยนะ เขาประกาศเลื่อนนะครับ ส่ง KYC ครั้งแรก KYC ผ่านแล้วก็ Mainnet ผ่านด้วยนะครับ เลื่อนจาก 31 ธันวาไปเป็น 31 มกราคม 2568 เดิม เป็น 31 ธันวาคม 2567 ขยายออกไปเป็น 31 ธันวาคม 2568 คือปีหน้านะครับ31เป็น 31 มกราคม 2568 คือปีหน้า ก็ขอแสดงความยินดีกับนักขุดหน้าเก่านะครับ ที่ท่านได้รับผลประโยชน์จากเรื่องนี้นะครับเขามีการขยายไป นะครับ ขยายเพิ่มไปอีก นะครับแต่สำหรับนักขุดหน้าใหม่ก็ไม่มีผลอะไรสำหรับท่านข่าวประกาศนี้ แต่นี่ก็คือแจ้งให้นักขุดหน้าเก่าได้รับทราบกัน ก็ติดตามผมไว้นะมีข้อมูลข่าวสารผมจะแจ้งประเด็นหลักๆที่เกี่ยวข้องกับ นักขุดหลายๆท่าน ก็อย่าลืมคลิกขุดสม่ำเสมอนะขุดสะสมไปเรื่อยๆนะครับ มาเข้าสู่ประเด็นคำถามหลายๆท่านถามเข้ามาเดี๋ยวขอหยิบโทรศัพท์ก่อนนะ หลายๆท่านถามผมเข้ามามากเยอะมากนะ เยอะเยอะเยอะมากๆเยอะเยอะมากๆ เดี๋ยวแบ็กกลับไปหน้าหลัก ไปหน้าหลัก หลายๆท่านถามเข้ามานะในข้อ3ข้อ3ข้อ3กับข้อ6นะ ข้อ3กับข้อ6เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ผมจะให้ดูข้อ3กับข้อ6สักครู่นะครับ ข้อ3กับข้อ6เดี๋ยวดูคำถามหลายๆท่านไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาตอบคำถาม <coughs> ข้อ3กับข้อ6ไปดูรูปภาพก่อนนะว่าผมมีรูปภาพอยู่ปะ มารูปภาพไปไหมข้อ3ข้อ6 <coughs> ข้อ3กับข้อ6เดี๋ยวอยู่ในเครื่องนี้ สักครู่นะครับ ดูข้อ3กับข้อ6 <coughs> รอแป๊บนึงนะครับในระหว่างรอ แป๊บนึงรอแป๊บนึง ข้อ3กับข้อ6ผมน่าจะลบรูปไปแล้วนะ ลบรูปไปแล้วนะครับ ไม่เจอรูปแล้ว คือข้อ3กับข้อ6นะครับปกติ ข้อ3กับข้อ6เนี่ยจะกรอกวลี24คำคือคีย์กระเป๋าเรานั่นแหละเป็นคีย์ส่วนบุคคลนะอย่าให้ใครเห็นนะ ทีนี้ข้อ3กับข้อ6คือเราไปเอา วลีมากรอก กรอกข้อ 3 หลายคนจะมีปัญหาข้อ 6 ข้อ 6 คือเราคลิกเข้าไปในข้อ 6 ปุ๊บเขาจะให้เราคลิกยินยอม เราคลิกยินยอมก่อนมันจะเด้งขึ้นมานะ พอเด้งขึ้นมาไอ้หน้าที่มันเด้งขึ้นมาเนี่ย ให้เราสไลด์นะสไลด์ขึ้นนะสไลด์ลงด้านล่างสไลด์ลงด้านล่าง มันสามารถเลื่อนได้ลงด้านล่าง แล้วมันจะมีช่องตรงกลาง ล่างๆนะครับเราไปคลิก กดคลิกค้างไว้นะครับ คลิกค้างไว้ มันจะขึ้นเป็นให้เราวางเราคัดลอกมานะเราไปคัดลอกวลีมาก่อนนะ คัดลอกวลี24คำมันจะขึ้นให้เราวางแล้วก็วางวลีที่เราคัดลอกมานะครับ พอวางเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็กดยืนยันไปเลยนะกดยืนยัน พอยืนยันนะมันก็จะสำเร็จ จากนั้นเราก็ไปเช็คเลขกระเป๋าเราว่ามันตรงกับไอ้กระเป๋าเราไหมนะครับ เช็คในข้อ 3 ด้วยครับ เช็คเลขกระเป๋านะ เช็คเลขกระเป๋าเลข address นะมันตรงกันไหม ก็จบนะวิธีการนะแค่นี้นะครับ มันไม่ได้ยากอะไรเลยนะ แต่ถ้าบางท่านหาช่องไม่เจอเนี่ยก็คือว่า จังหวะนี้เนี่ยหลายคนบอกว่าหลายท่านบอกว่าผมยังไม่มีข้อมูลเนาะผมก็พูดตามที่หลายท่านพูดนั่นแหละ ที่หลายท่านเขาทำมาแล้วนะหลายท่านที่ไม่เจอช่องตัวนี้เนี่ยก็คือว่าให้ ย่อขนาด นะครับ ย่อขนาดหน้าจอหรือย่อขนาดฟอนต์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละครับลง แล้วเราจะเห็นนะเราจะเห็น แล้วเราก็วางฟอนต์วางวลีได้ วลีให้ไปคัดลอกมานะวิธีการให้ไปคัดลอกแล้วก็มาวาง อย่ามาพิมพ์ทีละตัวทีละตัวนะครับ เดี๋ยวผิดนะครับผิดแล้วก็ไม่ตรงอีก หลายๆท่านบอกว่าทำยากนะครับ แต่เทคนิคของแต่ละท่าน รู้กับไม่รู้เนาะรู้กับไม่รู้ก็จะแตกต่างกันหน่อย แต่สำหรับผมทำนะผมทำล่าสุดผมเมื่อวานนี้ผมก็ต้องทำให้เพื่อนนะ ทำให้เพื่อน ไม่ถึง3วินะผมวางวลีข้อ6เสร็จ ข้อ3ผมก็วางแป๊บเดียวเสร็จ ทั้ง2ช่องนี่วางไม่นานนะแป๊บเดียวเลยผ่านเลยนะครับ แต่ถ้าเราหลายท่านในวางไม่ผ่านผมก็ แต่ก็เข้าใจนะคือเรารู้กับเราไม่รู้เนาะถ้าเราไม่รู้มันก็เป็นยากไปหมดนะ แต่พอเรารู้แล้วเราก็จะรู้ว่ามันเฮ้ยมันง่ายๆเอง นะครับ นะผมก็ทำผ่านเมื่อวานในทางให้เพื่อนแป๊บเดียวเองนะครับก็ไปลองทำกันดูนะครับท่านที่ติดปัญหาข้อ3กับ ข้อ6นะ ส่วนข้อ7กับข้อ8เนี่ยแป๊บเดียวนะครับถ้าท่าน KYC ผ่านแล้วอย่างที่ผมทำคลิปไว้ในFB นะ ล่าสุดผมเพิ่งทำคลิปไว้ใน FB นะท่านไปดูไล่ step นะครับสมัครสมาชิกคลิกขุดมาเรื่อยๆนะแล้วก็มาเริ่มขั้นตอน4 step 4วิธีการ พอ step 4วิธีการ4 step เสร็จแล้วปุ๊บค่อยไปดูเช็ค Mainnet เช็ค Mainnet มันก็จะมีแค่บางข้อที่มันเป็นสีส้มกับสีแดง เราก็เอาข้อมูลไปใส่ พอไปใส่ปุ๊บ1 ถึง 8ผ่านเลยนะครับ1 ถึง 8ผ่านเลย1 ถึง 8ผ่านเลย ข้อ 9 ก็จะรอไม่นานแป๊บเดียวผ่าน ไปดูนะไปดูใน FB ผมนะไปดูใน FB ผม ก็ฝากกดติดตามนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็ไปดูแล้วก็วิธีการอย่างง่ายมากๆเลยนะ ผมทำ step นี้แป๊บเดียวผ่านเลยนะครับ ข่าวประกาศผมแจ้งไปแล้วเนาะประกาศล่าสุดผมแจ้งไปเรียบร้อยแล้ว สองเรื่องเนาะประกาศ ก็คือ ในส่วนของเปอร์เซ็นต์นะ 20% ในการเปลี่ยนชื่อต้องเสีย 20% แล้วก็ประกาศเลื่อน ในส่วนของผ่าน KYC ผ่าน Mainnet เลื่อนไปเป็น 31 มกราคม 68 นะครับ แล้วก็อีกประกาศหนึ่งล่าสุดนะครับล่าสุดเลยประกาศหนึ่ง ก็คือว่า Pi เนี่ย เขาจะ Open Mainnet นะครับ Open Mainnet ไตรมาสที่ 1 ปี 68 นะครับ ก็ไตรมาสที่ 1 ปี 68 ผมตี rate ๆเนาะบางทีเวลาผมพูดผมก็จะบอกว่าตี rate ๆก็ มีนาเมษา ไตรมาสที่ 1 ก็มีนานะครับมีนา มกรามีนามกรากุมภามีนา แล้วก็ตี rate ๆก็เมษาไม่เกินนี้นะครับไตรมาสที่ 1 ปี 68 เขาจะ Open Mainnet อย่างเร็วที่สุด นะครับประกาศอื่นๆเดี๋ยวก็รอฟังนะครับว่าเขาจะมีการเปลี่ยนแปลง อะไรเพิ่มเติมหรือไม่นะครับก็รอฟังไปด้วยกัน นะครับ มาดูหลายๆท่านมีคำถามอะไรไหม ก็เดี๋ยวไปดูคำถามในส่วนของ ข้อความนะ ข้อความน่าจะมีหลายๆท่านข้อความมาหาผม นะครับผมเริ่มจาก คุณแฮปปี้เทดนะ คุณแฮปปี้เทดส่งมานะครับ ก็ คุณแฮปปี้เทดส่งมาคุณอู๊ดครับ ข้อ 6 นะ ข้อ 6 ติดอยู่ที่ข้อ 6 ข้อ 6 เอาวลีมากรอกนะครับอย่างง่ายนะอย่างที่ผมแจ้ง คัดลอกวลีคลิกเข้าไปในข้อ 6 นะครับพอคลิกเข้าไปตรงนี้เสร็จปุ๊บเราไปคลิกยินยอม คลิกยินยอมมันจะเด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมา แล้วก็เราก็เอาวลีนะมากรอกเลื่อนลงมานะล่างสุดมันจะมีช่องเราคลิกตรงช่องคลิกเข้าไปตรงช่องก็ค้างไว้แล้วก็วาง เราไปคัดลอกวลีมาแล้วเสร็จนะครับแล้วก็วางวลีแล้วก็คลิกยืนยันก็ผ่านนะได้ ง่ายๆเลยนะครับ คุณ การย้ายเหรียญกระเป๋ารอบที่2กระเป๋ารอบที่2ตรงนี้เชื่อว่าหลายๆท่านก็น่าจะยังไม่ได้รับการย้ายนะผมก็ยังไม่ได้รับการย้ายนะครับเรื่องนี้ ท่านใดที่มีข้อมูลในการย้ายนะก็คอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับ คอมเมนต์ในคลิปนี้ผมหน่อยนะมีข้อมูลฟังผมแล้วช่วยกันตอบหน่อยนะเพราะว่าเรื่องนี้ผมยังไม่ได้ย้ายเป็นครั้งที่2นะครับผมก็รออยู่ นะครับเงื่อนไขการย้ายครั้งที่2เนี่ยผมก็ ไม่ได้มีข้อมูลเรื่องนี้นะเดี๋ยวจะพยายามหาคำตอบมาให้ท่านนะครับ สำหรับท่านนี้นะครับ ก็ ติดตรงข้อที่เดี๋ยวนะดูก่อนนะ ติดตรงข้อที่5นะครับ ข้อที่5ข้อ SMS มือถือนะครับ สังเกตดีๆนะตรงนี้นะ SMS มือถือมันจะมี เราเรียกประเทศ สำคัญเลือกประเทศตรงนี้นะครับคือเราไม่ ผมไม่ฟิกนะว่าเป็นประเทศอะไร ตอนนี้ผมส่ง SMS เนี่ย ผมส่งประเทศอื่นไม่ได้เป็นอเมริกานะครับประเทศอื่น ไม่ได้ฟิกก็เป็นขอแค่ส่งผ่านผมขอแค่ส่งผ่าน แล้วมันจะมีตรงนี้นะครับที่เป็นเริ่มกับทำด้วยตนเอง ตอนแต่สมัยก่อนตอนที่ผมทำเนี่ยผมคลิกเริ่มแล้วก็ส่งแล้วก็ผ่าน แต่หลังๆมาเนี่ยพอคลิกเริ่มแล้วส่งเนี่ย ข้อความมันไม่ไปมันมีปัญหานะครับ พอมันมีปัญหาผมก็ใช้วิธีการทำด้วยตนเอง พอทำคลิกทำด้วยตนเองปุ๊บมันก็จะขึ้นหมายเลขปลายทางมาให้เราตั้งแต่บวกแล้วก็จะมีตัวเลข4หลักที่เราต้องส่ง จากนั้นเราก็ไปที่มือถือของเราแบบนี้นะไปที่มือถือคัดลอกมาแล้วนะไปที่มือถือไปที่ข้อความเนี่ย ไปที่ข้อความนะครับคลิกเข้าไปที่ข้อความ คลิกเข้าไปที่ข้อความก่อนเนาะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวนะฮะ คลิกเข้าไปที่ข้อความนะครับบวก นะ พอคลิกเข้าไปที่ข้อความแล้วก็เอาไปใส่ข้อความแบบนี้นะแล้วก็เอาตัวเลขมาวาง ใส่นี่ตัวเลขมาวางเห็นไหมครับผมอันนี้ผมยกตัวอย่างนะผมยกตัวอย่างผมไม่ได้ส่งจริงนะเห็นไหม copy วางแล้วก็เอาข้อความแล้วก็ส่งไป นะครับนะข้อความ ไปที่ข้อความมือถือของเรานะอย่าลืมนะครับ ปกติทำด้วยตนเองนะผมเลือกทำด้วยตนเอง นะครับ นี่นะข้อความแบบนี้นะผมไปที่ข้อความแบบนี้ ข้อความที่มือถือของผมเองนี่ครับ แล้วก็ส่งไป นะ แป๊บเดียวผมทำผ่านแป๊บเดียวผมทำผ่านตรงนี้ ไปต่อครับ คุณเกรซอ๋อจบมือเสียไม่มีอะไร ไปต่อครับคุณลี มีกลุ่มไหมไม่มีกลุ่มครับไม่มีกลุ่มซีเพนสมัครขุดสะสมไว้นะครับซีเพนตอนนี้เป็นอยู่ในช่วงเริ่มต้น เป็นการสะสมเหรียญไปก่อนนะสะสมเหรียญ อย่าง หลายๆท่านถามเรื่องกระเป๋าเรื่อง wallet เรื่องนั้นยังนะครับยังท่านรอก่อนนะ ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับไปดูอย่างที่เป็นทางการของ CPEN นะครับช่องทางการติดต่อทางการของ CPEN นะ ยังไม่ได้มีอะไรนะท่านอย่าเพิ่งเกินนะท่านอย่าเพิ่งเกินหน้าเข้าไป โปรเจกต์เขาเพิ่งให้สะสมเองนะครับแล้วก็ให้สะสมแล้วก็ทำการยืนยันตัวตนหรือ KYC นะครับ อื่นๆยังไม่มีนะอย่าเพิ่ง <laughs> ออกหน้าไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งวิ่งล้ำหน้าไปก่อนนะ โอเคนะฮะโอเคนะ มาไปต่อคำถามคุณที ขอสอบถามเกี่ยวกับ CPEN ครับผมสมัครแล้วแต่มีข้างล่างตรงสีเขียวๆมีช่องสีช่อง3ช่องเองครับ คุณที สะสมไปเรื่อยๆนะสะสมไปสักพักหนึ่ง เดี๋ยวไอ้ที่ท่านไม่มีเดี๋ยวมันจะมีเหมือนผมขึ้นมานะครับมันก็จะมีขึ้นมาท่านเข้าไปทำพวก KYC พวก ไป ภารกิจนะ ถ้าไม่มีนะไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็มีนะมันจะเด้งขึ้นมา เอาง่ายๆก็ เงื่อนไขท่านผ่าน สิ่งนั้นมันก็จะมี นะครับ ค่อยๆทำเพราะว่าผมเนี่ยกว่าจะมีนะ ก็ใช้เวลานะผมก็สะสมตั้งแต่แรกนะ อันนี้ขอไลน์นะ ขอไลน์ผมมีไลน์อยู่นะครับ ท่านไปที่ไอ้นี่ผมเลยนะไปที่ FB ผมนะครับไปที่ FB ผมหลายๆท่านไป หลายๆท่านมีปัญหาอยากให้ผมช่วยนะ อยากให้ ผมช่วยท่านไปที่ FB ผม ไปที่ FB ผมไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผม จากนั้นก็ส่งข้อความหาผมนะครับ แล้วผมจะแอดไลน์ท่านไปแล้วก็ทักไปคุยกับท่าน ก็คือผมอาจจะไม่ได้สะดวกตลอดเวลานะครับคือผมทักไปผมก็จะไปคุยกับท่าน ถ้าท่านไม่สะดวกมันก็เวลาไม่ตรงกันเนาะมันก็จะไม่ได้คุยนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็จะมีปัญหาหน่อยสำหรับบางท่านที่ ทักผมมาหรือผมทักไปเวลามันไม่ตรงกันเนาะก็ไม่ได้แก้ไปปัญหาให้ท่านก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเรื่องนี้ นะ ก็ทักไปหาผมนะครับ อื่นๆไม่น่ามีแล้วนะครับไม่น่ามีแล้ว รอติดตามกันนะครับรอติดตามกันต่อไป สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกดติดตาม ผมก็แจ้งข่าวสารให้ท่านทราบแล้ว อื่นๆเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับมีคำถามท่านก็ถามมาได้คลิปนี้ได้เลย นะครับ แล้วก็ผมจะมาตอบให้ในคลิปถัดไป ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็สวัสดีครับ